เรามาดูตู้สุดอลังการของพี่โอ๊คกัน เรียกว่าทั้งเก่า ทั้งเนียบ สวยแปลก และแข็งแรงมากด้วยครับ หนึ่งในมุมตกแต่งเล็กๆของบ้านพี่โอ๊ค
ครับฮะ
แต่อันนี้คือดู
สวยมากอ่ะตู้เนี่ย
สวยสวยจริงๆครับงานฝีมือมาก
ครับก็เป็นงานยุโรปธรรมดาผมไม่ค่อยสะสมเอ่องานเฟอร์นิเจอร์ยุโรปเท่าไหร่นะฮะหรือว่าถ้าเป็นงานยุโรปเนี่ยก็อยากให้เป็นงานยุโรปยุค
ๆครับ
colonial ที่ทำอยู่ใน Southeast Asia
อืม
นะครับแต่อันนี้เนี่ยมาจากฝรั่งเศส นะฮะแล้วก็เอ่อโอ้โหเนี่ย
อืม กี่ปีแล้วครับ
มัน ตัวเนี้ยต้องมีประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ปีได้นะฮะแล้วเฟอร์นิเจอร์ยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ทำจากไม้มะฮอกกานีก็เป็นไม้โอ๊กหรือไม้วอลนัทนะฮะ
อืม ครับแล้วตัวนี้ล่ะครับ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมะฮอกกานีผสมเอ่อโอ๊กเนี่ยจะให้ดูข้างใน
อืม โอ้
ลายไม้โอ๊กดูง่ายฮะ นี่ลายไม้โอ๊กแต่ข้างหน้า
อ๋อ ทำอะไรแบบนี้คือลายไม้โอ๊กเลย
อ่าข้างหน้าเป็นมะฮอกกานีแล้วอันเนี้ยเก่าจริงไม่จริงเนี่ยดูที่นี่การเข้ามุม หางเหี่ยวแล้วก็เออไม่ใช้ตะปูนะฮะแล้วอันนี้เนี่ย
อ๋อ
ยังเลื่อนได้
ครับ
นะครับแล้วแล้วอันเนี้ยจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าว่าเก่าจริงเนี่ยต้องเป็นไม้จริง
ก็ อืม
มันจะมียุคหลังที่ไม่ถึงร้อยปีเนี่ยเขาเขาจะเป็นไม้อัด
ครับ อ่าไม่ใช่ละ
อ่าอันนี้วิธีดูแล้วแล้วเขาจะบากให้มัน เนี่ยคือมันไม่เรียบนะฮะ
อ๋อนี่คือเป็นเทคนิคเลย
อ่าเทคนิคการดู
ถ้าถ้า
ก็ต้องดูซึ่ง
ตู้เฟอร์นิเจอร์เก่าเป็นแบบนี้แน่นอน
อ่าดูหลายอย่างนะฮะว่าซ่อมมาไม่ซ่อมมาหรืออะไรประมาณนั้นด้วย
ครับ
ครับ
แล้วซ่อมมาก็อีกราคาหนึ่ง
อ่าซ่อมใหม่ราคาหนึ่งแล้วก็ไอ้ fitting ด้วยนะฮะพวกทองเหลืองเนี่ยว่า
ครับ
เก่าจริงไม่เก่าจริงอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับผมอ่ะอย่างเงี้ยเขาโดนมาแต่แรกก่อนถึงมือพี่อย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ผมก็ต้องไม่ซ่อมโบราณและอันนี้นี่โอ้โห สารพัดเอ่อทั้ง
แกะกันแบบแกะทั้งวันนะครับแกะกันไม่รู้
อ่า
กี่มานานน้อยกี่เดือนถึงจะได้
ทั้งอัศวินนักบวชคนนี้คนนี้น่าจะเป็นนักบวชนะฝั่งนู้นเป็นอัศวิน
ครับ ครับ อ่า
นะฮะนี่แล้วมีกากอยด้วยนะ
นี่นี่
<laughs>
กะก้อยกะก้อย
กากอยแลบลิ้นอยู่
อืม
นะฮะแล้วก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยเป็นการต่อสู้ของอัศวินนะ
นี่นี่นี่ผมอนุญาต วับยกออกเบาๆ เป็นไงล่ะโอ้โห
จริงๆถ้าดูไกลๆเนี่ยเหมือนแกะแบบเหมือนแผ่นโลหะเลยนะเขาให้
เหมือนทองแดงใช่ไหมครับ
อืมเขาให้นี่ดีมากก็คือการลงสีของเขาเนี่ย
ครับผมผมลืมไปจานที่ผมจับนี่ก็เป็นร้อยปีนะครับ
โอ้นั่นก็เป็นร้อยปีฮะนั่นก็น่าจะประมาณสมัยรัชกาลที่ห้าครับ
<laughs> โอ้โห โอ้เอามาตกแต่งนะครับให้เข้ากันอันนี้ก็คือตู้ใช้จริง
ครับ เนี่ยฮะก็จะมี
อืม
มีเป็น
ตู้ใช้จริงทั้งหมดข้างล่างก็เป็น
อ่าใช่ฮะใส่
เป็นเก็บของได้หมดครับ
อ่าเปิดได้
เนี่ยอย่างเงี้ยครับ
ของเก็บหนังสือหนังสือบ้านนี้หนังสือจะเยอะ
ครับเป็นหนังสือ ครับใช้จริงใช้จริงทั้งหมดไม้แน่นๆโอ้อย่างที่พี่โอ๊คบอกเลยเนาะซื้อตู้แบบโบราณลงทุนหน่อยแต่คุ้มอยู่อีกเป็นหลายร้อยปีครับ
นะฮะก็ ยัดยัดใส่ตู้ไปนะครับ ครับ อ่า แล้วก็วิธีรักษาก็ง่ายครับก็คือเราอยู่ในบ้านเงี้ยก็อาจจะใช้ตัวพวกที่เรียกว่า English oil
English Oil
อ่าก็คือว่าที่ที่สำหรับเช็ดเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
นะทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์เป็นกระป๋องสเปรย์
ได้ ครับ
นะฮะก็จะใช้กับเฟอร์นิเจอร์ยุโรปโอเคแต่ว่าถ้าเฟอร์นิเจอร์ไทยก็ดูแลอีกแบบนึง <laughs> อ่าแต่ละอย่างดูแลไม่เหมือนกัน
มีทั้งแบบ อ่า ครับ
นะครับ
ถึงตรงนี้ก็ยังขอยืนยันว่าการลงทุนซื้อเฟอร์นิเจอร์โบราณยังไงก็มีแต่คุ้ม เพราะต้องยอมรับกันจริงๆว่างานฝีมือในสมัยก่อนอยู่ได้คงทนเป็นร้อยๆปี ไม่เหมือนเฟอร์นิเจอร์สมัยใหม่จริงๆครับ